เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมนาย ATA Watsho กับเกม Granblue Fantasy แล้วนะครับผม ซึ่งคราวนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ครับคำว่า Co-op นะครับเพราะว่า อันนี้ผมต้องมาทำ Co-op ก่อนเพราะว่ามี ผู้ชมบางท่านต้องการให้รีวิวเกี่ยวกับ อาชีพ EX นะครับซึ่งอาชีพ EX จะทำได้นั้น มันก็ต้องพึ่ง Co-op เช่นเดียวกันนะครับเพราะงั้นผมจะมา ทำการอธิบายเกี่ยวกับว่า Co-op นั้นคืออะไรก่อนนะครับผม เอาละครับเราก็จะมาหน้า Co-op นะครับก็ Co-op มันจะเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะคือเขาจะบังคับว่าต้องมาเล่นกับคนอื่นครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วว่าเราสามารถสร้างห้องคนเดียวเล่นเองได้เลยนะครับ เพราะว่า Co-op มันจะมี mission ให้นะครับซึ่ง mission แต่ละอันก็คือ เราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เพชรฟ้าที่สำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่มันจะหายากหน่อยแต่สำหรับคนที่เล่นมาสักพักแล้วมันหาง่ายแล้วแหละ แล้วที่สำคัญคือถ้าเรามาเล่นครบเนี่ยเห็นไหมครับจะมี 4MP เนี่ย ก็คือจะมี reward ให้ก็คือ เราสามารถมาแลกของได้นะครับ ซึ่งตอน นี้ผมแลกบางอันไปแล้วซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะมีตั๋วฟรีนะครับ การที่เราจะ reset ของใหม่หมดคือเราต้องแลกของให้หมดก่อนนะครับเราถึงจะ reset ได้เพราะงั้นเราต้องแลกแล้วก็ทำไปทุกๆวันนะครับเพื่อมาแลกให้ครบ เห็นไหมครับมันจะมีของพวกนี้ให้แลก ซึ่งวิธีเล่นก็คือมันจะมีโหมด normal hard และ extra นะครับซึ่งมันก็ต้องค่อยๆเรียงไปทีละคนนะครับ ถ้าผมเล่นผมคงเล่นเอาไงดีนะเอา quest ก่อนแล้วกัน อันนี้คือให้ชนะ win 5 ด่านใน Co-op Quest นะครับ แล้วก็อันที่2คือให้ใช้ ไอ้ขวดคืนชีพ2อันก็แค่กดใช้เฉยๆนะ3คือเคลียร์ แมตช์ hard 1ครั้งนะครับผม งั้นเรามาเริ่มจากเคลียร์แมตช์ hard ก่อนแล้วกันนะครับ มันอยู่อันไหนก็จะมี Join Quest นะครับ Join Quest คือเราสามารถดูได้ว่ามีใครเล่นอยู่ไหม มีใครก็จะบอก anyone ใครก็ได้เข้ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็จะมี host quest ก็คือเราสร้างเองนะครับ อันนี้เราก็จะบอกได้ว่า no limit ใครก็ได้ แรงต้อง10ขึ้นไปพวกนี้นะครับมันจะมีผลกับตอนที่เราเล่นสร้างตัวละครไม่ศัตรูที่ยากขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องการคนที่เล่นเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกว่า goal ของ ห้องนี้คืออะไร daily mission item millennium หรือหาไอเทมหรือเฉพาะเพื่อนหรือเฉพาะกิลด์นะครับ ก็คือจะมีผล กับการคนที่เข้ามาเหมือนกัน อันนี้คือเราสามารถกด ไปเชิญคนในกลุ่มได้นะครับก็คือกิลด์ครับ ส่วนอันนี้ใน bulletin board ก็คือเปิดให้ทุกคนเข้าได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราอยากคนเดียวก็ได้นะเราก็บอก พิมพ์เป็น A เป็น only เข้าไป กดโอเคไป แล้วก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งวิธีเล่นของอันนี้จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือต้อง select party และแน่นอนครับ ถ้าเราเล่นคนเดียว เราจะไม่สามารถเลือก summon ของเพื่อนได้ แต่ถ้าเรามีคนอื่นมาอยู่ด้วย เราถึงจะสามารถใช้ summon ของคนคนนั้นได้เท่านั้นนะครับ มันจะต่างกับข้างนอกคือ มันจะมี random ออกมาให้เราเลือกใช้ได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือมันจะ fix ครับ ถ้าไม่มีคนในห้องก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ โอเค งั้นก็แค่เข้าไปตีให้จบ เพราะว่ามันง่ายอยู่แล้ว
頑張るぜ。
เสร็จแล้วก็กด start เอาละครับ เราก็จะเป็นการเริ่มต่อสู้นะครับ ก็ตัวนี้แค่ hard ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตีแป๊บเดียวก็ตาย เพราะงั้น ผมไม่ต้องดูเดี๋ยวผมตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับผม แล้วเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับด่านนี้ ก็จะเหมือนกับเล่นปกติ แต่ของที่ drop เห็นไหมครับ จะต่างกัน ของพวกนี้ก็คือเวลาเราต้องการ เงินเนี่ย ส่วนมากเขาจะมาเล่นในของเพราะว่าเราจะได้ของพวกชิ้นเนี่ยครับไว้ขายได้ราคา นะครับ ส่วนของทองนี่ก็คือของ drop หายาก ส่วนมากก็จะไว้ใช้ทำพวก ปลด job หรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะงั้นก็อย่าไปขายเล่นนะครับ บางอย่าง โอเค คราวนี้เราก็จบ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น quest เคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วเราชนะไปหนึ่งรอบ ที่เหลือเราก็ต้องไปเคลียร์เพิ่มนะครับผม
準備はいいか？
แล้วคราวนี้เราก็สามารถ อันนี้คือจบไปแล้วใช่ไหม อันนี้ของเราสร้างเอง เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะออกไป จอยคนอื่นบ้างนะครับผม เราสามารถปิดได้ ลบห้องซะ แล้วคราวนี้เราก็ถึงจะไปจอยคนอื่นได้นะ เราต้องลบห้องตัวเองก่อน แล้วหนึ่งห้องรู้สึกจะมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งครับ ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละในการเล่น แต่คิดว่าน่าจะชั่วโมงหนึ่ง งั้นคราวนี้เราจะเลือกที่ join find room ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูห้องง่ายๆโคลกแมกนาอันนี้จะยากสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ตัวหนังสือนะครับ เพราะส่วนมากคนเล่นเป็นญี่ปุ่นก็จะพิมพ์ภาษาญี่ปุ่น อย่างอัน ซิโยบาฮาเนี่ยก็จะเป็น บาฮาพวกบาฮาหมด high rank นะครับ อันบาฮาก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้เขาให้ตีฟรีอยู่นะฟรัมกับ9คน เดี๋ยวผมอยากหาให้แบบห้องเดียวจบอะเพราะบางทีบางห้องเขาจะบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเขาเล่นหลายรอบนะอย่างเงี้ยซีวะ30 ครั้งก็คือครบ30 คนแล้วค่อยวิ่งหรือเปล่า ก็จะวิ่งช่วยกันตีประมาณนั้นแหละ ซึ่งก็เหนื่อยๆนะ ผมอยากได้แค่ห้องทีเดียวจบ แต่จากที่ผมลองหาในพวกห้อง raid รู้สึกจะไม่ค่อยมีห้องที่มันจะเล่นทีเดียวเลยนะ ส่วนมากก็จะมี repeat อันนี้เขาบอกให้ช่วยปะไม่ใช่ อันนี้ไลฟ์ เพราะฉะนั้นผมว่าผมจะข้ามไป co-op นะครับ เพราะว่าอันนี้จะมี quest raid ก็คือแบบข้างนอก แต่เราสามารถตั้งห้องเลือกคนเข้ามาได้ มันก็จะดีสำหรับคนที่เล่นกับเพื่อนนะครับ ส่วนถ้าเกิดไปกด raid ข้างนอกคือมา random คนนอกไง เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะหนีไป co-op ก่อน Astaroth Mania อันนี้ตัวนี้ที่ต้องล่าตอนหลังผมลองเข้าไปจอดีที่เขาให้ไม่ทันละ ห้องเต็มนะครับ อันนี้ไม่บอกว่าตีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลองดู ก็ปิดไม่ได้คนตีไปแล้ว เดี๋ยวผมลองดูห้องคนที่แรงต่ำๆ เขาไม่ได้เขากำลังตีอยู่ แล้วเราก็มาปุ๊บเราต้อง select party นะครับเขาใช้เห็นนะครับเราจะมีมนต์อสูรของเขา เพราะงั้นเดี๋ยวผมเอาธาตุแสงไปแล้วกัน เผื่อไว้ก่อนเลย แล้วตัวละครเราในปาร์ตี้ก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับก็คือทำให้เห็นเขาให้ตีอิกดาซิลเรากด ready เพื่อช่วยเขานะครับ แล้วเราก็ต้องรอเขานะครับว่าอีกคนจะเริ่มกดเมื่อไหร่นะครับ เอ้า ตกลงไม่ตี อันนี้ผมรออยู่แน่ๆว่าเขาจะ อ๋อเขาเปลี่ยน quest อยู่ เราดูจากตรงนี้ได้นะครับเราสามารถกดดูแชทก็ได้ เราพิมพ์แชทก็ได้ เขาเลือกมาเราก็ไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าไงเราช่วยได้อยู่แล้ว
準備はいいか？
ก็จะมีคนเข้ามาเงี้ยมันก็จะแวบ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 ก็ดูเอาแล้วกันนะครับเพราะว่า อันนี้จะเป็นวิธีเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องการช่วยคนเราผมก็มาดูหรือจะใช้เบอร์ ID เนี่ยส่งให้เพื่อนก็ได้ถ้าคิดว่าหากันไม่เจอนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรละ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ให้คนอื่นเขาช่วยก็จะเร็วมาก
まーちゃん、準備はいいかい？はい。たわいもない。
ครับมันก็จะจบง่ายๆแบบนี้นะ เฉพาะด่านง่ายๆนะด่านยากคงไม่เร็วขนาดนี้หรอก
この剣と槍で、この世界を。
อันนี้คือเป็นการช่วยของผู้เล่นให้ช่วยผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะได้ของตามของที่เขากำหนดไว้แหละคราวนี้ก็ได้2ละ เดี๋ยวผมจะช่วยเขาให้จนครบ3ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เวลาเราเล่นต้องสังเกตนะครับว่ามันจะมี close in 37 minute เนี่ยคือเดี๋ยวมันจะปิดภายใน37นาทีครับพอครบ37นาทีปุ๊บทุกคนก็จะเด้งออกจากห้อง
気合い入れてこうぜ。
เพราะงั้นเวลาเล่นอะไรก็ดูด้วยว่าเวลาเหลือเท่าไหร่นะครับว่าคุ้มที่จะมาเล่นกับเขาช่วยเขาหรือเปล่าหรือไซส์ของหรือเปล่านะ
悪しき意志、くじいてみせる。
โอเคนะครับผมก็จะครบ5แล้วเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะออกจากห้องแหละ
気合い入れてこうぜ。
เขาอยากให้ช่วยหน่อยแล้วกันนะ โอเคนะครับเราก็ช่วยเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ mission เราก็เหลืออยู่แค่อย่างเดียวคือการใช้ item นะครับ ซึ่งการใช้ item นั้นก็คือเรามาที่เรามาสร้างห้องก่อนนะ เราแค่สร้างเล่นๆแล้วจะมีเห็นไหมหัวข้อ item นะครับ สามารถใช้ได้ก็ได้แล้วเรามาดูที่ treasure นะครับเห็นไหมครับมันจะใช้ของในการแลกของเพื่อให้ใช้ item ได้ ซึ่งถ้าเราไม่ทำของพวกนี้เวลาเราตีอยู่เราจะไม่มี item พวกนี้ให้ใช้นะครับ ก็จะมี RP ก็ Rank Point EXP นะครับ Charge Boost แล้วก็ Potion อันนี้ก็เพิ่ม HP ในทีมเพิ่ม Attack เพิ่ม Drop Rate ทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นเพราะว่าของจะตกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็แค่ ขวดแดงนะข้ามไปเลย ผมจะหาไอ้ขวดคืนชีพ ขวดคืนชีพมันอยู่ไหนเนี่ยuse item อันนี้ไงผมมีขวดคืนชีพอยู่แล้ว2อันนะแต่ ทำไมไม่มีสร้างมันต้องมีสร้างสิ นี่ go of quest item แล้วกัน อาจจะกดข้ามไปก็ได้นะ อ๋อนี่ไงโอ้ นะครับก็จะมีขวดคืนชีพทำก็ต้องใช้ของที่ drop จากใน quest นะครับโอเคเรารู้แล้วนะว่ามีตรงนี้แล้วเราก็ต้องกด use 2ครั้งนะครับ จะขึ้น1 2คราวนี้เราจะครบแล้วถือว่าผ่าน quest เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ MP มานะ1 2 3 4ก็ได้4อันนะ ไม่3ดิ3ไม่ใช่4ก็คือวันหนึ่งได้ประมาณ3อันนะครับแล้วก็มานั่ง trade ของพวกนี้ให้หมดนะครับ แล้วเราจะเข้าไป เดี๋ยวผมไปสู้ให้ดูสักตัวเลือกสักตัวก่อน อะไรดีล่ะตัวไหนก็ได้อยู่แล้วนี่ นะครับก็ตอนนี้เราจะมี buff เห็นไหมข้างบน มี item คืนชีพนะครับ
気合い入れてこうぜ。
แล้วเรามากดที่ heal นะเห็นไหมครับมันจะมีขวด heal ขึ้นมาให้เราใช้ได้นะครับผม เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำไว้อะมันจะไม่มีขวดให้ใช้
勝利への先駆けとなろう。
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีของ heal เงี้ยเราก็ไปเห็นนะขวดฟ้าก็ไม่มี
悪しきくじいてみせる。
เพราะงั้นเราอยากเพิ่มขวดฟ้าเราก็แค่ไปซื้อขวดฟ้าแล้วมาใส่ในตอนใช้ตู้ใช้ในห้องนี้นะครับแต่อย่ากดออกจากห้องนี้ครับให้เปลี่ยน quest นะครับถ้ากดออกจากห้องนี้คือ item ที่เราใช้ก็จะหายไปด้วย
こいつを試してみようか。行くよ、まーちゃん。
一緒にね。はちゃやったわね。
さあ、海が待ってるよ。
แล้วก็อันนี้เวลาชนะจะเห็นได้ว่าของ ชิ้นนี้แหละครับที่เราจะต้องหาสลัดทั่วทำพวก quest EX นะครับก็เลยผมเลยต้องทำที่ co-op ซึ่งตอนนี้มันสามารถหาจากที่อื่นได้ด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
準備はいいか？
เราจะเห็นอยู่นะอยู่เดี๋ยวผมจะลบห้องให้ดู close ลบห้อง แล้วคราวนี้นะเราสร้างห้องใหม่ ที่เดิมเราก็ได้ hard หรือ extra เรียกห้องเดิมด้วยไม่จอยดิสร้าง close เห็นไหมครับ มันจะหายไปเลยแล้วก็เวลาห้องที่เราสร้างก็คือ60นาทีนะครับ ก็นี่คือเป็นข้อระวังที่สำหรับผู้เล่นใหม่ต้องรู้ไว้นะครับว่าการจะใช้ไอเทมเราต้องดูก่อนว่าเวลาห้องเหลือเท่าไหร่ถ้าเหลือน้อยเราก็ไม่ควรใช้หรือเปล่าไว้ปิดห้องแล้วเปิดใหม่ แล้วค่อยใช้ไอเทมจะคุ้มกว่านะครับผม ก็อันนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ทำไมเราถึงต้องมาเล่น quest co-op เพิ่มนะครับ ก็นะครับมันจะมี quest ที่ต้องมานั่ง ทำ ของอยู่ใน Extra เพราะงั้นก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่ต้องพยายามเคลียร์ให้ทุก quest ก่อนนะครับให้ขึ้นมาเรียงเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มาถึงจุดตรงนี้ก็คือการ ตีบอสพวกนี้มันจะเป็นบอสอันนี้จะเป็นบอสสำหรับ ปลดล็อก skill EX นะครับอันนี้จะเป็นของ Archimedes นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตะกี้มันธาตุอะไรนะผมไม่แน่ใจ โอเคธาตุดินเพราะงั้นผมจะเปลี่ยนปาร์ตี้เป็นธาตุลมครับ แต่นี้ผมจะลุยเดี่ยวเอาพอคิดว่าไม่น่ายากเกินนะ
気合い入れてこうぜ。
แล้วแน่นอนถ้าเกิดเจอกับตัวนี้ถ้าเห็น จำได้ว่าเลือดมันลดระดับหนึ่งมันจะใช้ skill stone ใช่ไหมครับเพราะงั้นต้องมีวิวหรือเคลียร์ไว้เห็นไหมครับเราต้องมีไอเนี่ยไว้ กัน debuff หนึ่งครั้งนะครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมันตายซะก่อน
とっておきだよ。時は満ちた。
นะเดี๋ยวดู เนี่ยฮะเราจะขึ้น resist ถ้ากับว่ามันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เพราะงั้น skill สำคัญที่เราต้องมาใช้กับตัวนี้ก็นั่นแหละครับ วิว เราก็จะได้พวกนี้นะถ้าเกิดเราเล่นแบบระดับ EX ขึ้นไปเราก็จะมีสิทธิ์ได้ไอ้พวกเนี้ย เก็บไว้ให้เยอะๆครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปแล้วครับผม
準備はいいか？
ส่วนตัวถัดไปของอาชีพนินจานะครับต้องมาฆ่าตัวนี้นะ
準備はいいか？
優勝劣敗。
เดี๋ยวมันจะตีไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะผมคิดว่ามันน่าจะมีแค่ตาบอดมั้งตัวนี้
さあ、ショータイムだ。
โอเคถือว่าอึดอยู่ เพราะงั้นผมก็คงต้องตีปกติไปสักหน่อยแล้วกัน ไม่เดี๋ยวตีไม่เข้า
沈むんだ、この悪い子にはお仕置きだ。さあ、盛り上が、安心して。僕がうちにお任せだ。疲れた時には甘い壊すのは得意だよ。海は栄光。我が前に黄色。拘束が緩んできたら。ケイオスレギオン。スカセットスフィア。金河新年さ。
天王開会、次はない。決して逃がさん。
ถ้ามาตามเวลบที่ buff ฮะ แต่ damage น่าจะแรงอยู่ แต่เพิ่นทีมนี้มันทีมหลบได้อยู่แล้วนะครับ
とっておきだよ。金河新年だ。バイ。
見事だ。
イエイ、僕の実力見て。
นะครับก็จะ drop ของประมาณนี้
気合い入れてこうぜ。
แล้วมันก็จะมี ของ drop random ไปทั่วนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราจะ น่าจะจบสำหรับอันพวกนี้แล้วหรือยังนะ ก็จริงๆอันเนี้ยมันจะมาให้สุดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะ เกินระดับของพวกมือใหม่ต้องนั่งเล่นอย่างน้อย 3-4 ตีนะครับ ผมมันตีคนเดียวไม่ได้หรอก จริงๆแค่ระดับนี้ผมก็เริ่มตีคนเดียวไม่ได้แล้ว ต้องหาเพื่อนมาช่วย เพราะงั้นเวลาเราจะมาทำเราก็พยายามชวนเพื่อนมาหรือว่าไปจอยห้องเขาหรือสร้างห้องให้เขามาจอยนะครับ ว่าเราจะตีตัวไหนนะครับผม ก็โดยนี้ก็น่าจะหมดของ EX แล้วนะ ไม่ใช่ EX สิ Co-op นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ที่เรามาฟาร์มของแล้วสามารถ sell ของได้ เพราะงั้นเราไป shop
いらっしゃい。
Treasure นะครับ
冒険で手に入れ たトレジャーとアイテムの交換ができちゃいます。
sell Treasure เห็นไหมครับ ของพวกนี้สามารถขายได้สำหรับคนที่ต้องหาตังค์เนี้ย เราได้มา7อันเราสามารถขายเพิ่มเงินได้นะ แต่ตอนเงินผมเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาฟาร์มเงินอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถไปเล่น co-op เพื่อเอาของมา เอาไอดิสเนี่ยมาขายหรือ เขาเรียกเป็นวิธีที่แบบเราได้เงินด้วยเราได้ของที่เรากำลังหาพอดีด้วยนะครับ ก็ยังไง co-op ถ้าว่างพอก็ลองไปนั่งเล่นไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะว่าของที่ต้องใช้ก็อยู่ใน co-op เช่นเดียวกันนะครับเพราะเดี๋ยวยังมีพูดถึงอาวุธอย่างอื่นที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอย่างช่วงอาวุธอาชีพอีก ซึ่ง
シェロちゃんにお任せ。
มันต้องใช้ใน co-op นะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วน co-op แล้วที่เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงไว้ว่ามันจะมี Warrior Kick นะครับ เราสามารถหาได้การแลกแต้มประกายแสงเลยนะครับ ตอนนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราต้องไปล่าให้ drop เท่านั้น แต่ตอนนี้เราสามารถแลกได้ในนี้แล้วนะครับ ซึ่งไม่จำกัดด้วย แล้วก็ใช้ประมาณเท่าไหร่ 120 ต่อ 1 อันนะ ก็เนี่ยคุณอยากแลกกี่สิบอันก็ได้ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเอาไว้ใช้ทำกับ Job EX นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม ก็ ที่สำคัญก็จะมีพวกอันนี้อีก มันจะมี เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ นี่ มันก็จะมีพวกไอ เขาเรียกนะไอเทมอาวุธนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ต้องใช้ในการปลดพวกเนี่ยพวกเนี้ย Alchemist ซามูไรแล้วก็นินจาพวกนี้ซึ่งเราต้องมาแลกข้างนอก ซึ่งไอของพวกเนี้ยถึงเรามีของแต่ถ้าเราไม่ไปเล่น co-op ที่ด่าน เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องด่านต่อไปในครั้งหน้าแล้วกันนะ ที่ผมเล่นไปแล้ว2ด่านให้ดู ก็คือเพื่อปลดล็อก เอาของพวกนี้ไปสามารถปลดล็อกอาชีพได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปข้อมูล co-op ในครั้งนี้ แต่จริงๆต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆ co-op ยังมีอะไรมากกว่านี้ครับ แต่ผมขอยกย่อไว้บอกครั้งอื่นแล้วกันนะครับ เพราะว่า ของบางอย่างมันเป็นสำหรับผู้เล่นที่ระดับสูงขึ้นนะครับผม ก็เลยกะว่ายกย่อไว้จับคู่กับข้อมูลที่ต้องใช้ด้วยกันนะครับ แต่อันนี้ที่ผมต้องทำขึ้นมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำคลิปเกี่ยวกับอาชีพ X เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวกับ co-op โดยตรงนะครับ ก็เลยต้องมานั่งอธิบายก่อนนะครับว่า co-op คืออะไรสำหรับผู้เล่นใหม่ มันเล่นยังไงเหรอ แล้วก็มันจะได้ของอะไรบ้าง แล้วว่าเล่นไปเพื่ออะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ลองมาเล่นกับเพื่อนๆเก็บของฟาร์มกันไปด้วยนะครับผม เพราะไงของใน co-op บางชิ้นเราต้องใช้ในอนาคตนะครับผม และแน่นอนครับ ถ้าข้อมูลในคลิปนี้มีข้อใดผิดพลาด หรืออธิบายตรงข้อไหนไม่เข้าใจ หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับผม และท่านผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับผู้ชมทางด้าน YouTube และสำหรับผู้ชมทางด้าน Facebook ก็อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย